ก็มีอยู่รังหนึ่งสองสามรังนะครับ อันนี้รังที่สร้างใหม่อยู่ ก็เลยถ่ายอยู่รังนี้นะครับ ก็ไปหาหญ้าอยู่ที่แถวนั้นนะครับผมเป็นเป็นชายคลองนะครับ มีต้นพงเยอะแยะเลยนะครับผม จิกฉีกแล้วก็เอามาทำรังนะครับ ก็เฝ้าดูอยู่นะครับผม แถวละแวกนี้นะครับผมไม่ไม่มีป่าข้าวนะครับ ไม่มีทุ่งนานะครับผม เป็นป่ามันสำปะหลังนะครับ แล้วก็มีป่าอ้อยอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นเป็นคลองนะครับผม เป็นคลองชลประทานเป็นคลองน้ำนะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับผมเพราะว่าผมถ่ายเฝ้าดู